อ้ายจ้ากะสร้างบ่ละตนน้ำตา น้องเจ็บปานว่า
พอจองอันนี้ตรงนี้นี่
เสียน
พอจองอันนี้
เอาหมอนมานอนเลยเหรอลุง
ตั้งแต่เล็กจนโตที่แม่เลี้ยงเสียนมาแม่เคยดุเคยด่าเสียนไหม
ตกลงมาดูหนังหรือมานอน เอา
พอจองอันนี้
ลุง มานอนหรือว่ามาดูหนังเนี่ย
แล้วเสียนเคยจำไหม
ตกลงเพิ่นมานอนเพิ่นมานอนหรือเพิ่นมาเบิ่งหนัง
ห่มผ้าห่มผ้าครับ
บ่เคย
แต่ครั้งนี้แม่ขอให้เสียนจดจำ
เอาเสื้อมาให้ลุงว่า ได้แค่นี้
ได้ที่แล้วมาที่นี่
โอ้ได้ที่แล้วนี่
เสียนเคยมองบุคคลรอบๆตัวเสียนบ้างไหมลูก
โอ้โห เขาดาว
คนที่เขาคอยรักคอยห่วงใยเสียนตลอดเวลาน่ะ คนที่ทำทุกอย่างเพื่อเสียนน่ะ จนบางทีก็แทบจะไม่ดูแลตัวเองเลย เสียนเคยรู้สึกเคยเห็นอะไรบ้างไหมลูก ทำไมลูกแม่มันโง่อย่างนี้
ไอ้โง่
คนในจังหวัดนครพนม
อิน
ที่ชื่อพัดมันจะมีสักกี่คน
อินกับหนังนะ
ภายในประเทศไทยนี่ก็ได้
ดีครับลุงพลนอนครับ เราก็นอนนี่ดีครับนี่
แม่ซีเรียส
โอ้ แล้วมันยังไม่ซีเรียสป่ะ
บ่มีหยัง อยากนั่งเป็นหมู่ หรือสิอยากให้นั่งเป็นแฟนก็ได้
ฮะ
ให้แล้วมาที่นี่ให้แล้ว
หากก้อนก็เลย
ได้ครับได้
เอามาเอามา
ซักสะอาดบ่นี่
เอามา
ไอ้เสียน กางเกงในเจ้านี่มันสีหยังนี่
สีขาว
เอ้าแล้วมันเข้ามาเป็นเหลืองๆนี่
ฉี่ใส่แน่เหี่ยวใส่แน่มันก็เหลืองตัวเนาะ
คุณลุงมาดูหนังหรือมานอนดูนะ
เอาหนังเบิ้งน้ำเพิ่นจักบาทก่อนนะ
ฮะ
สมัยตะกี้ตะเก้ากับแบบนี้แหละครับ
ดูหนังกลางแปลงก็แบบนี้นะครับผม
สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะตอนนี้ก็อยู่สวนสุขนะคะ ลานปูปาริจิตนาคราชทุ่งนาลุงพลนะคะตอนนี้ต้นไฟก็ขึ้นแล้วนะคะ5ต้นแล้วนะคะ มีสีชมพูสีเหลืองสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีเขียวอยู่ข้างนอกนะคะ แล้วก็มีตรงถนนด้วยนะคะ2แผงนะคะ2แผงเลยนะคะ สวยงามมากนะคะเหมือนเราไปเที่ยวงานช้างเลยนะคะเนี่ยเหมือนไปเที่ยวงานช้างสุรินทร์เลยนะคะ FC นี่นะคะ FC
ผมจะพูด
เพราะผมพลาด หัวซื่อถึงได้ อย่าต้องพูดตอนนี้
สวยงาม หน้าสวยมาก
หัวหน้าครับเป็นไงบ้าง
นี่นะคะ FC สวย เป็นกระแสงไฟนะคะทำให้สวยนะคะนี่ สวยหน้านวลผ่องเลยนะคะ FC เสียงป้ามาแล้วนะคะ 5 ต้นเลยนะคะ สวยมาก นี่นะคะ
ก็ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้อยู่สวนสุข2 ต้นนะคะ FC นะคะ
ยังไงก็ต้องรู้ที่ซ่อนทองคำให้ได้ก่อนฆ่ามันทิ้ง
อยู่สวนสุข2 ต้นนะคะสวยงามมากนะคะ
ได้อยู่แล้ว
ดอกไม้สีลายดัวเองนะคะ FC นะคะ นี่นะคะนาคราชของเรา เสร็จทั้ง5ต้นแล้วนะคะ
สามเหลี่ยมทองคำมันก็น่าสงสัยอยู่
นี่นะคะสวยงามมากนะคะ
และจะให้เราฆ่าคนจีนอีก
นะคะ ต้นที่5นะคะ เป็นสีเขียวนะคะ
เรื่องมันจะใหญ่เกินไปหรือไม่ครับ
อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะสีเขียวนะคะ
ฆ่ามาสักสองสามคนจะเป็นไรไปวะ
ข้างนอกก็จะเป็นแผงไฟนะคะ
คนจีนอ่ะ มันไม่เคยตายกันที่แม่น้ำโขงกันได้ยังไง
สวยงามมาก
ฆ่าแม่งให้ตายทั้งหมด ไอ้พวกคนจีน คิดจะออกมาลาดตระเวนดีนะ กูจะทำ
ไปทานได้เลยเด้อ นี่นะคะ ช่างไฟนะคะ
ดีจากเงื้อมือตำรวจท้องที่เนี่ยมันง่ายไปปอกด้วย
สวยมากเอ้ FC นะคะ ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่สีสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าโดนสีเขียวมันก็เลยสวยเนาะ โอ้ นี่ไงไฟมันสีเขียวมันสะท้อนแสงลงมา ซุ้มประตูเลยสวยมากเลยนะคะ สุดยอดยายไม่ได้ขากล้องมา FC ยายเลยไม่ได้ถ่ายเขากล้องด้วย <laughs> โอ้เสียดายจังเลย
คนเพื่อไปซ่อนทองคำ
ลืมถือขากล้องมานะคะ
ส่วนคุณก็ไปเอาตัวมัน
สวยมากค่ะ
ได้
ป้ามาแล้วค่ะนน
ตามไป
ป้ามาแล้ว สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็อยู่สวนสุขนะคะ ร้านปูปาริจิตนาคราชทุ่งนาลุงพลนะคะ ตอนนี้ต้นไฟก็ขึ้นแล้วนะคะ5ต้นแล้วนะคะ มีสีชมพูสีเหลือง สีฟ้า สีแดง แล้วก็สีเขียวอยู่ข้างนอกนะคะ แล้วก็มีตรงถนนด้วยนะคะ2แผงนะคะ2แผงเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ เหมือนเราไปเที่ยวงานช้างเลยนะคะ เนี่ยเหมือนไปเที่ยวงานช้างสุรินทร์เลยนะคะ FC นี่นะคะ FC
ผู้กอง ผมขอโทษ ว่าผมพลาด หัวซื่อถึงได้อย่าต้องพูดตอนนี้
สวยงาม หน้าสวยมาก
หัวหน้าครับเป็นไงบ้าง
นี่นะคะ FC สวย เป็นกระแสงไฟนะคะทำให้สวยนะคะนี่ สวยหน้านวลผ่องเลยนะคะ FC เสียงป้ามาแล้วนะคะ ห้าต้นเลยนะคะ สวยมาก นี่นะคะ
เขาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้อยู่สวนสุขสองต้นนะคะ FC นะคะ
เดี๋ยวนายก็ต้องรู้ที่ซ่อนทองคำให้ได้ก่อนฆ่ามันทิ้ง
อยู่สวนสุขสองต้นนะคะสวยงามมากนะคะ
ได้อยู่แล้ว
ดอกไม้สีลายดัวเองนะคะ FC นะคะ นี่นะคะนาคราชของเรา เสร็จทั้งห้าต้นแล้วนะคะ
สามเหลี่ยมทองคำมันก็น่าสงสัยอยู่
นี่นะคะสวยงามมากนะคะ
และจะให้เราฆ่าคนจีนอีก
ต้นที่ห้านะคะ เป็นสีเขียวนะคะ
เรื่องมันจะใหญ่เกินไปหรือไม่ครับ
อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะสีเขียวนะคะ
ฆ่ามันสักสองสามคนจะเป็นไรไปวะ
ข้างนอกก็จะเป็นแผงไฟนะคะ
คนจีนอ่ะ มันไม่เคยตายกันที่แม่น้ำโขงกันได้ยังไง
สวยงามมาก
ฆ่าแม่งให้ตายทั้งหมด ไอ้พวกคนจีน คิดจะออกมาลาดตระเวนดีนะ กูจะทำ
ไปทานได้เลยเด้อ นี่นะคะ ช่างไฟนะคะ
ดีจากเรื่องมือตำรวจท้องที่เนี่ยมันง่ายไปปอกด้วย
สวยมากเฮ้ FC นะคะ ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่สีสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าโดนสีเขียวมันก็เลยสวยเนาะ โอ้ นี่ไงไฟมันสีเขียวมันสะท้อนแสงลงมา ซุ้มประตูเลยสวยมากเลยนะคะ สุดยอดยายไม่ได้ขากล้องมา FC ยายเลยไม่ได้ถ่ายเขากล้องด้วย <laughs> โอ้เสียดายจังเลย
คนเพื่อเบซ่อนทองคำ
ลืมถือขากล้องมานะคะ
ส่วนคุณเข้าไปเอาตัวมัน
สวยมากค่ะ
ได้
ป้ามาแล้วค่ะนน
ตามไป
ป้ามาแล้ว อือหือ